ครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวองค์ประกอบหลักๆของการจัดฟันใสเนี่ยมันก็แบ่งเป็นหลักๆก็คือหนึ่งเนี่ยในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการออกแบบนะครับออกแบบการเคลื่อนฟันนะครับซึ่งตัวนี้คิดว่า แต่ละแบรนด์ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ไทยเองก็ตามเนี่ยแต่ตัวซอฟต์แวร์ก็จะจะเป็นของทางผู้ผลิตจากต่างประเทศอยู่ดีนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นว่ามีซอฟต์แวร์ที่ที่คนไทย เอ่อ develop ขึ้นมาเองนะครับสำหรับโปรแกรมการเคลื่อนฟันนะครับอย่างที่สองเนี่ยก็คือตัวสแกนเนอร์นะครับตัวสแกนเนอร์คือตัวสแกนช่องปากเพื่อที่จะเอา โมเดลฟันเนี่ยไปออกแบบในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งซึ่งตัวสแกนเนอร์เนี่ยก็เป็นเครื่องสแกนจากต่างประเทศอยู่ดีนะครับทีนี้เนี่ย จะเป็นเครื่องสแกนจากฝั่งยุโรปหรือฝั่งเกาหลีเองเนี่ยก็คิดว่าคุณสมบัติเนี่ย ให้ประสิทธิภาพที่ดีนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับส่วนที่สามก็คือเรื่องของตัวพลาสติกอันนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าพลาสติกที่ใช้ในการจัดฟันใสเนี่ยส่วนใหญ่ก็เราก็ import มาอยู่แล้วจากอเมริกาบ้างหรือจากยุโรปบ้างเนี่ยก็ให้ประสิทธิภาพในการเคลื่อนฟันที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับโดยสรุปแล้วก็คือว่า สำหรับจัดฟันใสแบรนด์ไทยหรือแบรนด์นอกเนี่ย ตัววัสดุที่ใช้หรือตัวซอฟต์แวร์เบื้องหลังที่ใช้เนี่ยก็นำเข้าจากต่างประเทศเกือบทั้งหมดครับ